อ๋ออัดแล้วเหรอโอเคเดี๋ยวก่อนไปตั้งค่าก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเสียงเดี๋ยวเสียงเพลงมันดัง โอเค โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MsMamon33 นะครับผมแล้วเราก็กลับมากับเกมเอ่อ Hearth Stone ในโหมด Battlegrounds กันนะครับผม ทุกคน Hearth Stone มาอัปเดตใหม่ ถือว่าเยี่ยมตัวเก่าๆกลับมาเพียบเลยทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้เล่นตัวอะไรกัน เดี๋ยวตัดไปตอนเกมเริ่มเลยก็แล้วกัน ไปกันเลย โอเคทุกคนมาแล้วเริ่มแล้วนะจ๊ะ เอ่อชิบะปุชุบะชัวชู เอ่อแล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม ไม่ได้ ไม่มีสิทธิ์เลือก ให้ตายเหอะ อ่ะ เซฟไอ้นี่ ดึงไอ้นี่ เปลี่ยน เออ ได้อยู่ ได้อยู่ เนี่ยทุกคน อันเนี้ยมัน มันหายไปตั้งนานแล้วมัน เขากลับมาทุกคน เขาเอามันกลับมา ปีศาจตัวเนี้ย ปีศาจตำมะหลวดเนี่ยตำมะหลวด <laughs> ตำ ตำหนวด เออ ตำรวจเนี่ย อะไรวะเนี่ย โดนไปสอง อุ้ย อีกฝ่ายเล่นมือหลอก ลำบากใจแล้วทุกคน อันนี้เรา ผมคิดว่าน่า เอามาสำรองไว้ดีไหม อืม เอามาก่อน อันนี้เอาลงมา ฮ่าฮ่าเขาชอบตัวคลื่นจังเลย แล้วก็ อีกฝ่ายเป็นไรอ่ะ ไม่บอก อืม ใช้เลยดีไหม ไม่เสียหายอะไรหรอก ใช้ไป ความสามารถของไอตัวนี้ ความสามารถของตัวที่ผมเล่นก็คือ มันจะใช้โซ่ในการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนจองไว้อะ แล้วถ้ามาครบสองคืน สองคืน ทุย สองเทิร์น มันก็จะสามารถเอาออกมาเล่นได้เนี่ย เห็นไหม อืม ก็จะประมาณนี้ โอ้โห สวัสดี ว้าว ไม่ได้เจอกันตั้งนาน คิดถึงจุงเบย เฉียบ
หามินเนี่ยนเก่งๆมาเพิ่มได้แล้ว
ฮ่าฮ่าข้าชอบโต้คลื่นจังเลย อีกฝ่าย อีกฝ่ายเป็นอะไร วิญญาณธาตุเหรอ อืม วิญญาณ วิญญาณธาตุ ว้าว โดนยิงปั้ง เรียบร้อย <laughs> แต่ตัวไหนมันจะโดนยิงก่อนเนี่ยแหละ
โทษทีนะพวกเปลือกถั่วบนพื้นเนี่ย มินเนี่ยนพวกนี้มักง่ายจริง
อืม โอ้ ยิงข้างขวาก่อน ก็ถือว่า โอเค <laughs> ก็ถือว่าโอเค
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
โอ้ my god อืม เอานี่มา วางไว้นี่ ดึงนี่มา ใช้ปื๊ด อืม สเต็ปสวยทุกคน เจี๊ยบ
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
สเต็ปสวย
เด็ดดวงมาก
นะจ๊ะ
อยากรู้แล้วว่าจะเป็นยังไงต่อ
ไอ้ยะ เอาละทุกคน มันไม่ใช่ตัวที่อยากได้เลยอะ อืม ตัวนี้ก็ได้ไหม เฮ้ย เอามาทำไมเนี่ย <laughs> เอาไอ้หมูนี่มาทำไม ตายเหอะ ไม่อยากได้เลยอะ ทำไมมันไม่ได้ตัวอื่น อะไรเนี่ย
เมื่อกี้สุดยอดเลย กดดันต่อไปนะ ข้าจะกวาดให้เรียบ
โอเค อืม อืม โอเค
ตัวนั้นอาจสร้าง ความแตกต่างได้นะ
โจรสลัด เอามาทำไมกัน โถ โอ้ my god โดนตบแน่เลย โดนตบยับอะ โดนตบยับแน่ๆ โอ้โห โดนตบยับ อื้อหือเกาะเหลือสาม เกราะเหลือสาม
รวบรวมพลังใจแล้วกลับมาให้ได้นะ
ดึงนี่มา โอเค
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
เฉียบ เฉียบ ถือว่าสวย แต่ตัวที่ เอ้ย นี่ไง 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 อันนี้ อืม เดี๋ยวค่อยขายแล้วกัน อันนี้ก็ยังไม่ใช้ เดี๋ยวกัน อี หรือใช้เลยดีวะ เออ หรือใช้เลยดีวะ อีย่า อืม อืม ใช้เลยดีกว่า ปลอดภัยไว้ก่อน
สู้ให้สนุกนะเพื่อน
โอ้ โดนตบยับ เฮ้ย รอดอยู่ ให้ตายเถอะ
การต่อสู้กำลังดุเดือดเลย
ว้าว Amazing man
ปรุงร้านกันหน่อย มีมินเนี่ยนไว้เล่นบ้างก็ไม่เลว
โจรสลัดปล้นสะดม อืม อันนี้มา อันนี้วาง อันนี้ใช้ ไปต่อ เอ้ยอย่าป้าป้า อืม อันนี้เอาไปก่อน ดึงนี่มา แล้วก็ใช้ สวยครับ เยี่ยม very good very good พี่บ้าวเฮ้ย อันนี้ต้องอยู่หลัง เฮ้ย เกือบไป เกือบไป อ่ะ ฮู้ฮู้อันนี้เอาไว้นี่ อ่า อันนี้เอาไว้นั่นแหละ อือฮึอียะ เดี๋ยว กลัวโดนยิง เอาไว้ เอาไว้นี่ดีกว่า ไอ้นี่มันยิงบ่อยด้วยสิ ปัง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 โอ้มันเป็นวิญของมันเล่นวิญญาณธาตุ โอ้ my god จะโดนตบยับหรือไม่ ติดตามชม อี พี หน้า ไม่ใช่ ถ้าไหวพิมพ์หนึ่ง ไม่ไหว พิมพ์สอง
กำลังไปได้สวยเลยนะ
อุบะ ไหวอยู่ละมั้ง อุบะ ไหวอยู่ละมั้ง ไปได้รับความมั่นใจนี้มาจากไหนกัน อู้ ไหวอยู่ ไหวอยู่ มั้ง มั้ง เฮ้ย ได้อยู่ เฮ้ย ได้อยู่เว้ย เฮ้ย
แค่พ่ายแพ้แต่ไม่ถึงตาย
เอิ่ม
มันจะทำให้เจ้าแกร่งขึ้น
เอานี่มานี่ อันนี้วิวบอลไม่เกี่ยว โอ้ ต้า อ่า เยี่ยม
อาจจะไม่ได้แกร่งที่สุดแต่มันสู้เต็มที่แน่
เอาอันนี้มา ปึ๊บ เอานี่ไป
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
หลังจากนั้นก็ อ่า เอางี้ อืม ก็ดี สวย นี่มือหลอกไม่เกี่ยว อันนี้ดึงนี่มา
อาจสร้างความแตกต่างได้นะ
ใช้ ปั๊บ สวย เยี่ยมจอด อันนี้ควิลบอล เอาย้ายมาอย่างนี้ อืมไอ้นี่ก็สามเท่ากัน เอามาไว้อย่างนี้ เอ้ย เยี่ยมมากจอด มาตำนานใหม่ได้บรร ได้จุติขึ้นตำนานใหม่โอ้โห ท้ออ่ะโอ้ผมเห็นแล้วผมท้อเลยทุกคน เฮ้ยทำไมมันกระตุกอ่ะ อยู่ดีๆก็กระตุกทุกคน อยู่ดีๆก็กระตุกเฉย โอ้โห โดนตบยับ โอ้ โอ้โห โอ้ my god โดนไปสิบเอ็ด อื้อหือ สวยแล้วทุกคน
แพ้มาเหรอ รวบรวมพลัง
สวยของแท้
ได้นะ
เฮ้ยเจ๋ง
แล้วทีนี้ข้าก็ยิงไม่ยั้ง
ใช่ยิงไม่ยั้ง อันนี้เอามา สวยจอร์ด อันนี้ขายทิ้ง
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
อันนี้เอามา โอ้โหสวยมากจอร์ด
ตัวนั้นอาจสร้างความแตกต่างได้นะ
สวยมากเลยจอร์ด สวยมากจอร์ด เยี่ยม ทำไมมันดูกระตุกล่ะ
เด็ดดวงมาก อยากรู้แล้วว่าจะเป็นยังไงต่อ
นะกลายเป็นกระตุกเฉย ให้ตายเถอะ
ท่วงทำนองแห่งรัก
ตัวนั้นอาจสร้างความแตกต่างได้นะ
สวย
นะ
เยี่ยม
เจ้าอยู่
อ๋อ คนนี้หลุดไป ถือว่า โอเค <laughs> safe play safe สวยจ้าบ สวยจ้าบ นะจ๊ะ โอ้กระตุกว่ะ เออ
ต่อไปนะ
อัพนี่ดีกว่า เจ๋ง
หามินเนี่ยนเก่งๆมา
เฮ้ย
ได้แล้ว
อะไรอะ ทุกครั้งที่มีเนี่ยตัวนี้ได้รับพลังโจมตีได้รับพลังชีวิตบวกหนึ่ง อืม ถือว่า ใช้ได้จอร์ด นะจ๊ะ อ่ะ
ตายแล้วไม่ตายลับ
เอาเลย
อันนี้ทุกอย่างเป็นทุกธาตุ อืม อืม ไม่ ไม่เท่าไหร่ อืม
เครื่องยนต์ตายแล้วไม่ตายลับ
ถ้าเป็นข้าก็จะเลือกเหมือนกัน
เออก็ ผมคิดว่าน่าจะโอเค แล้วนะ โอ้โห ทุกคน ผม ผมแก้ไขเมื่อกี้นิดเดียว โอ้โห เลือดผมเหลือสิบ ตาย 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 แต่ถึงออกไปแก้ไขมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นอยู่ดีดู กระตุกอยู่ดีนะ
ถ้าเป็นข้าก็จะเลือกเหมือนกัน
โอเคเลย กระตุกเหมือนเดิม
ถ้าเป็นข้าก็จะเลือกเหมือนกัน
อืม ผมคิดว่าอันนี้น่าจะโอเค น่าจะพอ น่าจะพอถูไถใช้ได้อยู่ละมั้ง อืม ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
หิวน้ำไหม
ถ้าเป็นข้าก็จะเลือกเหมือนกัน เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
โอ้ หรือผมจะแพ้เลยเนี่ย เอาดี โอ้ my god อืม ขอสลับที่หน่อย แต่ผมคิดว่ายังไงผมก็แพ้ ผมไม่น่าไหวอะ <laughs> ผมไม่น่าไหว ไม่น่าไหว
กลับมาได้
เอาตามความจริงอะ เออ ใช่ทุกคนไม่ไหว ไม่ไหวทุกคน ไม่ไหว มันสู้ไม่ไหว โอ้ เรียบร้อย ยับ วันนี้มาเล่นอะไรให้ดูเนี่ย โชว์ความพ่ายแพ้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห อัปเดตแพทใหม่ โจรสลัดไม่เท่าไหร่เลยทุกคน หรือผม หรือผมอ่อนเองวะ <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็มา วันนี้ก็พ่ายแพ้ โดยสมบูรณ์แบบ ก็ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทุก ทุย ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ลงคลิปต่อไปให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับผม โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็ see you again ครับผม